กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะ นะฮะลืมชื่อเกมอีกแล้วนะครับผม <laughs> อ่าเกม Golden Knight นะฮะ Metaverse นะฮะผมก็เปิดนะฮะแล้วนะสำหรับอ่า iOS ไม่มีนะ อ่าแล้วก็เปิด Android กับ APK เนาะประมาณนี้แล้วก็มี Coupon Code ด้วยนะฮะก็จะเป็นเกมนะฮะ แนวแบบว่า เอ่อ Action อาร์ พี จี นะฮะสำหรับมันเป็น เอ็น เอฟ ที ด้วยนะเออนะฮะผมประมาณนั้นนะโหลดได้ทั้ง store ไทยแล้วก็ อ่า อ่า APK นะแล้วก็ ใครที่เอาง่ายกว่าเข้าสปอนเซอร์เราดีกว่านะใครมองหาร้านเติมเกมนะสำหรับนี่ฮกคอสเวิลด์นะฮะนี่ฮะแพ็คราคาถูกมากนะฮะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนาะอ่าแล้วก็แพ็คต่างๆนะมันจะเป็นเพชรของขวัญตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท อันนี้ หกร้อยยี่สิบห้า สองร้อย ก็มีนะฮะแพ็คถูกมากแล้วก็แพ็คเอเรียนะฮะหกเจ็ดห้าแพ็คเลเวลอันนี้ต้องเติมนะฮะแล้วก็อ่ามันจะมี เอ็น เอฟ ที มาแล้วนะฮะสำหรับ ใครที่จะเล่น เอ็น เอฟ ที ขุดคริปโตอ่าหรือว่าเหรียญบิตคอยน์ก็จะต้องเติมแข่งกันใน arena นะฮะไม่เติมไม่ได้เลยสู้เขาไม่ได้นะ ถ้าสู้ไม่ได้ rank ไม่ติดก็ไม่ได้เหรียญนะฮะผมจะบอกให้ นะฮะยังไงก็ใครที่คิดจะเติมเกมนะฮะราคาถูกสะดวกปลอดภัยนะฮะไร้กังวลเรื่องการ refund นะฮะทางร้านเรารับเติมนะฮะทักไปที่เพจได้เลยนะฮะ แล้วก็ มีนี่ครับผมถังซานนะฮะเหมือนเดิมเลยนะฮะใครต้องเติมอยู่แล้วนะฮะแพ็ครายเดือนสองแพ็คนี้ต้องเติมทุกเดือนนะฮะ อ่าแพ็คเป็นพาร์ทนะฮะ แพ็ครายวันที่จะอัพดาวนะฮะอันนี้ก็ ถ้าบอกมาจากช่องผมขั้นต่ำก็จะเติมได้นะฮะเก้าสิบเก้าบาทเพราะว่า ปกติร้านเราจะเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าบอกมาจากช่องเกมก็ ขั้นต่ำก็จะเหลือเก้าสิบเก้าบาทได้นะแพ็คนี้ก็เติมทุกวันก็จะเหลือเก้าสิบบาทนะนั่นเองนะฮะแพ็คใหญ่ก็ สามพันเจ็ดร้อย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะแล้วก็ทางเพจมี อ่าอีกหลายเกมเลยนะฮะเยอะแยะมากมายนะให้เลือกเติมกันนะฮะใครที่สนใจบริการร้าน เติมเกมถูกเนาะ เอ่อ สะดวกปลอดภัยเหมือนที่คนเคยถามมาว่าพี่ครับเติมเพจไหนดีนี่ก็แนะนำนะ OverTopup นี่แหละฮะถูกที่สุดแล้วนะฮะ สะดวกปลอดภัยนะฮะก็บอกแค่ ไอ ดี กับ password แค่นั้นเองนะเซิร์ฟเวอร์ไหนแค่นั้นแหละ อ่าแล้วก็โอนตังไป เข้าบัญชีแค่นั้นเองนะฮะ เขาจะเช็คเช็คเช็คปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวนะฮะแอดมินมาเดิน ดำเนินการไวมากนะฮะไม่ต้องห่วงนะยังไงก็ ใช้บริการของ OverTopup ของเราได้เนาะไป ดูเกมดีกว่านะฮะแมงค้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออ เกมนี้ก็เป็น เอ็น เอฟ ที นะฮะ นี่ครับผมภาพที่สวยแบบนี้เลยนะฮะ ไม่รู้เล่นยังไงนะผมก็เพิ่งเข้าไปตอนแรกเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเรื่อง คูปองนะเดี๋ยวผมวางทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description นะข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะ กดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะเดี๋ยวบางคนไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนครับผมอะไรเงี้ยนะฮะ กดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะก็อยู่ข้างล่างนั่นแหละ แต่มาดูเกมกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะมาถึงก็เป็น action RPG จริงๆนะฮะนี่ มีสกง skill นะฮะ มีปั่นฟรีคิกด้วยนะนี่ฮะโยนดาบแทงมาไปนะฮะ ไม่รู้ไปแทงอะไรในรูนะ <laughs> ไม่รู้มีอะไรอยู่ในรูนะมันแทงไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูมาผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มเลยนะฮะ เล่นมือเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตตั้งปุ่มก่อนนะครับผม ไม่งั้น เดินไม่สะดวกนะฮะ อ่ะเขาเล็งให้ตรงไปนะฮะบันทึก อ่า ลุย มา เว้ยอ๋อหนามมันแทงขึ้นมานะผมภาพสวยนะ บรรยากาศดูดีมากนะฮะ เกม เอ็น เอฟ ที นะครับผมเนี่ยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตอนไหนนะ อันนี้เราก็ลอง ระบบก่อนนะครับผม ใครที่เป็นอชอบแนว action RPG ไม่ควรพลาดนะผมว่าภาพมันสวยดีผมเห็นแล้วว่าเฮ้ยเอามานำเสนอเพื่อนๆที่ชอบแนว action RPG ดีกว่านะฮะ เผื่อคนยังไม่รู้ว่ามีเกมนี้เปิดนะครับผมเพราะว่า หลายๆคนก็ไม่รู้หรอกครับผม ถ้าไม่นั่งหาจริงๆเนี่ย นี่นี่ action นี่เฮียท่านี้ค่อนข้างจะดี อย่าเดินไปติดกับดักนะผม พยายามเลี่ยงๆมาหน่อย ไม่รู้อันนี้คืออะไรนะตีไว้ก่อน พ่อสอนไว้ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ของอะ นี่ฮะถ้า skill เสียบดาบเข้าไปบึ้มแน่ค่อนข้างจะแรง skill แรกหมุนนี่ค่อนข้างจะ ทำลายศัตรูได้เยอะนะฮะ ดูปั่นก่อนเลยครับผม ตายแล้วโอ้โห ยังไม่ได้ใช้ skill สามเลยสายเก็บไว้นะฮะ ไม่ได้สองดาว <laughs> ไม่ได้สามดาวนะฮะ อีกสักรอบไหมล่ะมันบอก play again นะฮะ ไม่ดีกว่าเรา ไปเล่นด่านอื่นดีกว่านะฮะ นี่ฮะ โคตรเท่นะฮะ เปลี่ยนตัวได้นะนี่ผมไม่ได้เปลี่ยนเฉยๆนะผม เฮ้ยถ้า เอ็น เอฟ ที เล่นแบบนี้ก็เพลินๆดีนะเล่นไปเรื่อยๆนะแต่ว่าเหรียญมันจะเป็นยังไงแค่นั้นเองนะ เป็น เอ็น เอฟ ที อีกหนึ่งเกมที่ผมว่ามันน่ะเออ ซุป ตายนะ บึ๊บ โอ้ยนี่ท่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะเดี๋ยว ส่งน้องคนนี้ลงมาก่อนนะ นี่นี่ มันเป็นปืนหรือเป็นอะไรไม่ทราบนะน่าจะเป็นปืนนะเออใช่จริงด้วย เล่นง่ายเลยอย่างงี้ นี่สับตัวละครลงได้สามตัวนะ อุ้ย น่ารักเชียว ยิงไม่รู้ยิงใครยิงวืดด้วย เฮ้ยอันนี้มันยิงอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> skill cooldown นานด้วยแต่ว่ามันแปลกๆไปเมื่อกี้ แล้วก็ใช้การยิงธรรมดานี่ฮะการยิงธรรมดาก็ได้เปรียบแล้วนี่ กดแช่ก็ได้นะฮะ สวยงามสวยงาม มีใบไม้ร่วงลงมาครับบรรยากาศของใบไม้ธรรมชงธรรมชาติโอเคมากนะฮะ เฮ้ย โอ้โหบอสแม่งโคตรง่ายเลยวะ เดี๋ยวตาหน้าใช้เล็กคูณบ้างนะ ไม่ได้สามดาวอีกแล้ว <laughs> ผมมัวแต่ชักช้าลีลานะอันนี้สามดาวอันนี้สี่ดาวเดี๋ยวคงจะมีเปิดกระชาผมดูทรงแล้ว สวยเชีย ไป ซัวนี่ฮะผมว่า ไอตัวนี่ฮะดีดีที่สุดแล้วอัศวิน skill มันโหดนะฮะทำลายล้างได้เยอะนะผม มาแลกคูณลงมา แลกคูณนี่น่าจะ โอ้โห สายเวทเหรอ อ่าอันนี้ skill heal หรือติดพิษไม่แน่ใจนะลองลองดูก่อน ไปเยี่ยง โอ้ยฮิว ไปเยี่ยง ไม่รู้อะไรอ่ะ <laughs> กากมากครับแลกคูณ skill heal กับ skill นั้น cooldown นานมากนะต้องเอานี่ลงมาแทน ไปเยี่ยง เนี่ยตัวปืนอันเนี้ยโอเคเลย อ๋อมี auto ด้วย up skill ตรงนี้ได้เนี่ย auto up skill เนี่ย ไป สบายโจแล้วอันนี้ เอออย่างนี้เป็น เอ เอฟ ที แบบนี้ก็สนุกเลยเลยครับผมปล่อย bot แม่งอย่างเดียวนะฮะ เนี่ยเราสู้ได้อยู่แล้วเพราะว่า up ตัวละครเยอะๆๆนะฮะแล้วก็ปล่อย bot ให้มันวิ่ง สู้อัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะปล่อยด่านต่อไปว่าดูดีมันจะได้สามดาวไหม แบบไวๆเลยอะปล่อยทิ้งอย่างนี้เลย ฮะไม่ต้องเล่นเองนะครับผม เอ็น เอฟ ที เลยนะฮะปล่อย บอท ยาวๆเหรียญไม่รู้เป็นเหรียญอะไรนะต้องไปศึกษาเอาในเว็บไซต์เขาด้วยนะครับผมเนาะหรือไม่ก็ที่เพจนะครับผมเนาะ อันนี้ผมก็มาแนะนำเกมระบบ คร่าวๆภาพสวยยังไงอย่างนี้ น่าเล่นนะฮะแอมแนวแอคชั่นแบบนี้อะไรเงี้ยสนใจไหมก็ ดูผมเล่นก่อนก็ได้นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆสนใจก็โหลดมาเลยนะครับผมนะ ค่อนข้างที่จะ น่าเล่นมาก ดูแบบว่าปล่อยบอทแบบไม่ต้องเสียเวลานะดูที่จะสามดาวไหม ตึงตึงตึงสามดาวจริงด้วยนะฮะแล้วก็ได้อาวุธมานะครับผม ตกแต่งอาวุธได้นะฮะ อ่าเราไปดูที่แคมปิ้งก่อนดีครับผมไปดูระบบข้างนอกหน่อย อ่า login หนึ่งวันนะฮะ อ่า ด่านนี้ยังไม่เท่าไหร่เฮ้ยด่านนี้มันสีสวยดีวะ นี่ฮะก็น่าจะมีระบบโอ้โหเยอะแยะมากมายนะผม mission ที่เราเล่นไปแล้วนะก็รับทั้งหมดเลยนะฮะ เออ หาเปิดกาชาเอาเองนะ มันยังไม่เปิดนะ Magic Claim Reward นี้ก็เล่นตามอีเวนต์ได้นะฮะนี่ ว้าวน่ารักนะฮะ นี่แบบนี้ อ่าแล้วก็ mailbox นะฮะแจก โอ้โหหนึ่งแสนเพชรเองนะฮะ ไม่แจกกาชาวะ น่าจะเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วก็ เดี๋ยวคงจะแจกแหละนะฮะ อันนี้ผมลองเปิดดูดิ ไม่ใช่ มีเปล่าวะ temple ระบบกาชาน่าจะยังไม่เปิดเนาะนี่ไง summon hall นะฮะ summon ดี โอ้โห เพชรไม่ถึงนะฮะชิบหาย ขาดอยู่ห้าเพชรก็เล่นด่านในเรื่องก่อนแล้วกันแล้วก็ทุกคนก็ค่อยมาสุ่มแล้วกันเนาะ อืม ถึงไหนละ นี่ไง โอ้ ชิบหายด่านแรกมีสิบห้าด่านนะฮะ ก็เพื่อนๆสนใจก็ลองมาเล่นดูนะฮะเป็นเป็นเกม เอ็น เอฟ ที แล้วก็โค้ดมีกระชาปองด้วยนะ ก็ไม่รู้ใส่ตรงไหนนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะคลิปจะยาวนะฮะแต่ผมทิ้งไว้ให้ใครรู้ว่าใส่ตรงไหนก็บอกใต้คลิปด้วยแต่ว่าผมทิ้ง โค้ดไว้ให้มันมีหนึ่งโค้ดนะฮะ อืม gameplay ก็ประมาณนี้ นะปล่อยอย่างเงี้ยยาวๆเลยก็ ถ้าต้องการนี่ก็ดึงลงมาได้ปึ้งเนี่ยมันก็จะ auto ของมัน ก่อนที่ตัวละครจะลงมาไอตัวละครที่จะไปมันก็ช่วยฟันนะแล้วก็มันก็จะไปเองนะฮะ สลับสับเปลี่ยนนะฮะ อ่ะจะมี cooldown ซ้ายมือเราเห็นไหมสามวิแล้วก็เปลี่ยนตัวละครลงมาได้ต่อนะฮะ ก็เปลี่ยนตัวนี้ลงมาปึ้ง นี่ไว สะดวกรวดเร็วทันใจนะสำหรับเกมนี้ ก็ ดีครับงานดีนะฮะ ผมว่าก็น่าเล่นมาก ก็เดี๋ยวทุกคนก็เล่นไปเรื่อยๆ ก็จะมีเปิดกาชาเนาะได้ตัวละครดีก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะก็มีหลากหลายตัวละครนั่นแหละนะฮะ ยังไงก็ใครสนใจเล่นก็ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิป description นะฮะมี store ไทยกับ APK นะฮะ Android ทั้งหมด ยกเว้น iOS ไม่มีนะฮะ <laughs> ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเกมดีๆของเราด้วยนะ OverTopup นะฮะเติมสะดวกปลอดภัยนะฮะทักไปที่เพจของเราได้เลย มีทุกเกมนะฮะใหญ่ๆนะฮะมีหมดเลยนะฮะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ